วันก่อน <coughs> วันก่อนให้ บี บี ไปเนาะเพิ่มไป เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มตัวไหนไปดูกันดี พี่ๆอยากรู้เรื่องไหน ไม่เข้าใจเรื่องไหนบ้างนะครับสำหรับเรื่องเทคนิค indicator ก่อนนะนะ อันนี้ไม่เอาละ เอา main คือเส้นแดงไว้ก่อน หมวดที่สองเนี่ย object of เออไม่ได้ indicator เนี่ยแหละแล้วก็เป็น oscillator อ่ะหมวดที่สองเมื่อกี้เทรนเนาะ oscillator เรามาเล่นอะไรกันดีบ้าง มีอะไรบ้างให้เล่นบ้าง หลักๆก็มี อาร์ เอส ไอ มี Sto นะครับ Stochastic Oscillator โอ้อ่านยากเหลือเกินนะ ภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยจะรอดเลยนะ <laughs> เอ็ม เอ ซี ดี อ่าเนี่ยน่าสนใจ และใช้ยังไงดูอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ลองดูเป็น Rsi กันก่อนนะครับ Relative Strength Index นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ พื้นฐานเลยนะครับ สิบสี่ เนาะมันมาพื้นฐานเนาะ ก็จะเห็นอยู่เป็น อันนี้ผมขยับจอก่อนเนาะ <coughs> จะแยกออกมาจากแท่งเทียนในกราฟหลักเนาะนะ เห็นไหม มีจุดไหนบ้าง เห็นตรงนี้ไหม ที่เราเพิ่มมาเนาะนะครับ เพิ่มมา พื้นฐานพื้นฐาน จุด ยืนเหนือนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ยนะครับ เล็งว่ามีแรงอาจจะทุบหรือเทลงมานะฮะ ถ้าอยู่เห็นไหมฮะ ไอ้เส้นเนี้ยนะครับมาอยู่แนว สามสิบ ยี่สิบ อาจจะมีแรงช้อนหรือแรงงัดนะครับ อันนี้พื้นฐาน ทริคเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้เข้าใจเนาะ ไม่ทันบอกไม่ทันนะ จุดสังเกตคือเหนือ นะครับ กับ กับใต้เนาะ คือผมพูดบางอย่างไม่ได้นะ ว่าเขาจะชนโซนนะกำแพงด้านบนหรือกำแพงด้านล่าง ผิด อ่ะ ชึบ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้อยู่ตรงนี้ เอาแบบฝึกไว้ก็ได้นะ เป็นความรู้นะครับ ใช้ใช้อีกเรื่องหนึ่ง เป็นการฝึก ดูสภาวะหลายๆมุม นะครับ ปัจจัยความน่าจะเป็นหรือเป็นไปได้นะ จะมีอยู่สองจุดแค่นี้เอง นะครับ จริงๆมันจะมีห้าสิบด้วยนะ เช่นผมแมะลงไปดูเนาะนะ เอาไว้สักห้าสิบ กลมๆเลย อันนี้ แข็งแรงหน่อยอะไรเงี้ยครับ ที่ผมรอนะครับ กึกแล้วล่ะแต่ยังไม่สุดดีนะนะแต่ก็ติดแนวดีนะนะครับค่อนข้างมีความสัมพันธ์หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งอยู่ เริ่มยืนเหนือ แต่ยังไม่ขัดแย้งเท่าไหร่นะครับยังอิงอยู่ จริงๆถ้าสวยเนี่ยอยากให้เตะที่ สามสิบ อัพอัพนะ สำหรับ ไอ เอส ไอ เพราะงั้นจุดสังเกตหนึ่งคือในกราฟหลักนะฮะในกราฟหลัก เทียนเนี่ย จะทำเทียนตัวเองนะจะทำแท่งแท่งเทียนเนี่ยอยู่ห่างเนาะเส้นสีนะเส้น อี เอ็ม เอ นะ รอนี่จึกอีกสักทีหนึ่งเนี่ยแต่มีความสัมพันธ์ยังไม่สุดจึกนี่นะแต่มันทิ้งมาทำไมมันเบรกตรงนี้เดี๋ยวนะ มันน่าจะม้วนลงมาเก็บอีกทีหนึ่งก่อน เก็บอีกทีไม่น่าหลุดนะครับ จุดม้วนนะครับอันนี้คือโซนน่าสนใจ นะครับ ทั้งไส้ทั้งเนื้อสำคัญทั้งหมดนะ แล้วแต่นะ ทุกจุดเคยไปได้เคยไปถึงเนาะนะ ตึงตึงตึงเนี่ยจุดนี้รอ test test ที่จะงัดอยู่เนี่ยผนวกนะเพราะอยู่ในโซนตรงนี้เนาะนะ อันนี้เป็น trick เพิ่มเติมไว้ดูนะ เอ๊ะตอนนี้จะทำอะไรดีนะบางคนแบบติ๊กติ๊กไม่รู้จะเข้าอะไรไงนะลองดูประกอบเพื่อ เพิ่มเพิ่มเพิ่มองค์ประกอบในการตัดสินใจ แต่จริงไม่ต้องเยอะก็ได้นะก็คือแรงผลักนั่นแหละจริงๆอะมีวอต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนถ้าเล่นแค่จังหวะแรงผลักเนี่ย target ก็คือจังหวะนั้น มาทำความเข้าใจนะฮะ จุดยอมแล้วก็เป้าหวังที่จะไปนะฮะ time frame ที่จะดูเราต้องเข้าใจเนาะที่เหมาะสม ในแต่ละเป้านะครับ อันนี้สำคัญสำคัญนะผนวกกันผนวกกัน ตอนนี้เหรอ อย่าง คือ หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปยังอยู่ขาขึ้นเนาะแต่ว่าก็จุดสังเกตคือ เทียนยังทำตัวเองอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ นะแต่สัญญาณอะไรสัญญาณมาแล้ว มาได้มาถึงไปต่อไม่ได้นะมีแรงผลักนะ เหลือแค่ยืนเหนือ เนี่ยยืนเหนืออีกนิดหนึ่ง ตรงนี้จะมีห้าสิบค้ำอยู่ ก็เดี๋ยวดูว่าวอลลุ่มช่วงกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะส่วนตอนนี้ถ้าหลักๆเนี่ยสวยๆนะครับผมก็เทสแนวนี้ไว้ก่อน ผิด อันนี้ไม่เกี่ยวนะพี่อันนี้เป็นเป็นเส้นกรอบมันเฉยๆนะไม่เกี่ยวนะ <coughs> อันนี้เราดูแบบ ภาพรวมใหญ่ๆรายใหญ่นะส่วนจังหวะฉาบฉวยซิ่งซิ่ง ชิงจังหวะของมันเนี่ยคือเทคนิคสั้นที่ผมให้เข้าใจความหมายไหมให้สองมุมมอง เพื่อคุมสภาวะ คือวันหนึ่งเนี่ยผม ผมอยากได้จังหวะเดียวแต่ถ้าผมจะต้องมีหลายจังหวะเนี่ยมันก็เลยต้อง อาจจะต้องประกอบมุมมองหรือเทคนิคหลายๆจุด แต่จะทำยังไงที่จะมีหนึ่งคือแบบ ไม่ต้องเฝ้ากราฟด้วยหรือเอาเงื่อนไขง่ายๆ อ่า ระหว่างทางได้หลายๆจังหวะหลายจุดอย่างเงี้ยครับก่อนถึงจะก่อนเขาถึงโซน กำแพงต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้เปรียบเทียบเนาะผมพูดพูดแบบไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ ลอยบ่อยเหลือเกินเนี่ย <laughs> Channel ที่เหลือก็อย่างที่บอกมาเจอผมได้เนาะที่สถาบันครับ เอ็น บี นะครับกทมครับเลียบทางด่วนรามอินทราประดิษฐ์มนูธรรมเนาะนะครับตรงข้าม ซี ดี ซี เลียบทางด่วนครับ ใกล้ๆเซ็นทรัลอีทวิว ตอนนี้เล็งแถวนี้ไว้ก่อนแล้วกันอีกจุดหนึ่งนะนะ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย ขอขยับดูว่า ขอจะขอจะนะฮะ <coughs> ตอนนี้ยังมือว่างอยู่รอบค่ำอ้ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี หน่อยนะครับผมมองว่ายังมีโอกาสที่จะทิ้งลงมาอีกครับมุมมองในตอนนี้เพราะงั้น ฝั่ง B ผมยังไม่ยุ่ง คือผมบอกแล้วว่าถ้าจะตัดสินใจจึ๊กนึงเนี่ยผมอยากให้มันมี target แต่ถ้าผม ไม่ได้ไม่ได้นำหรือว่าแบบคนเดียวเนี่ยผมผมซิ่งเลยนะใส่หมวกกันน็อกซิ่งเลยนะ เอ็ม เอ็ม เป็นสิ่งสำคัญแค่นั้น <laughs> เนี่ย รอดูเขาก่อนนะยึกยักยึกยักอยู่ เอา ขยับขยับชุดผิด ในมือยังมีถือติดมืออยู่หนึ่งมือ <laughs> แต่กันหน้ามือเนาะ ตอนนี้ยังมีสัญญาณคุมคุมคุมดาใน อ่า time frame เล็กๆอยู่นะครับ อันนี้ก็องค์ประกอบง่ายๆเนาะนะเพราะงั้นก็เอาไว้ดูได้ จุดสังเกตคือย้ำเรื่องยืนยันด้วยแท่งเทียนนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ก็คือกดกับผลักเนาะนะครับผนวกกัน อย่างที่บอกถ้าสวยเลยคืออะไรรู้ไหมพี่ จุดที่จะสวยเลยนะนี่พี่ดูจุดนี้ เห็นจุดนี้ไหม ชนคือผนวกกับจุดที่ผมเพิ่มให้พี่นั่นแหละ ถ้าเป็นแนวเดิมเนี่ยเอาสภาวะเขาไม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่จะ หวดแรงๆเลยนะหวดแรงๆเลยนะ ให้ต่ำกว่าจุดแรก นะมาแนวๆเนี่ยสวยเลย ผมจะช้อนให้ดู อาจจะไม่มาแต่ผมเชื่อว่า โดยกระบวนการ ประสบการณ์อะไรเทคนิคเนี่ยผมเชื่อ อ่ะนะรอได้ใจเย็นๆถ้าถึงก็เดี๋ยวเจอกันนะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแค่นั้นเองนะแต่แต่เนี้ยมุมมองผมนะเพราะว่า สิ่งที่จะทำให้สังเกตได้คืออะไรรู้ไหมพี่ ถ้าสายเทคนิคคืออดีตอดีตคาดการณ์อนาคตแค่นั้นเองเหมือนหมอดูนะ <laughs> เห็นไหม จุดที่เขาทิ้งลึกๆจริงๆคือตรงไหนพี่นู้นโซนนู้นเลย หนึ่งครั้งสองครั้งนี่ครั้งที่สามเห็นไหม อันนี้ก็งวดงวดอยู่แต่ว่าถ้าเอาลึกๆเลยเนี่ยน่าจะอยู่แนว อ๋อ นี่เห็นไหม อ่ะเห็นไหม สังเกตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมผมให้พี่ๆเพิ่ม เพิ่มเข้าไป ใครอยากได้ท่านี้ก็บอกได้จริงๆเป็นการหาจุดเพื่อชิงจังหวะง่ายๆหรืออาจจะเป็นจังหวะยาว กลับลำดีๆก็ได้หรือหรือให้ให้มองว่าโซนนี้น่าสนใจในจังหวะไหน อ่านะอันนี้ก็เป็นใช้ใช้มองได้หลายมุม นะครับใครไม่ทันครับถาม เห็นไหมฮะจุดสวยๆเนี่ยที่มันแบบเห็นไหม ถ้าเอาแค่พื้นฐานทั่วไปง่ายๆก็แล้วแต่นะแต่ผมจะให้พี่ๆแบบลึกกว่านะครับใครชอบพิมพ์ชอบให้ผมหน่อยนะ สติกเกอร์คนละดวงก็ได้เนี่ย ที่บ้านเขียวเราเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ เห็นไหมเพราะงั้นเนี่ยทำไมผมถึงมองเนี่ยว่าผมจะรอ ไม่รู้แหละรอให้ได้รอให้เป็น สังเกตจุดหวดเนี่ยเมื่อวันนั้นผมเพิ่มผมให้พี่ๆมีอะไรไว้นะ เคยจำได้ไหมอันนี้อันนี้แล้วแต่นะจริงๆไม่ต้องใส่เยอะแต่คือบางคนไม่รู้จะใช้อะไรเอาสักอย่างหนึ่งนะ แต่ผมให้ดูว่ามันมี ทุกเทคนิคการเทรดดีทั้งหมดเห็นไหม วันนั้นสอนอะไรแบบ บี บี แนวล่างเห็นไหม แนวล่างแล้วเมื่อไหร่จะกลับเลยอะโค้ชหรือว่าทำไมมันไม่กลับสักทีมันไหลไหลไหลอย่างเดียวนี่พี่ดูนี่ก่อน ให้มันชนล่างก่อน แน่นๆในโซนบวกแท่งเทียนสับ เข้าใจ อ่า สวยๆนะครับ อ่ะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม รอเลย ผมเคยพูดไว้คำหนึ่งว่าถ้าเมื่อไหร่เทียนเขาไม่สามารถชน Bollinger Band เส้นเส้นเหนือกับกับเส้นใต้เนาะ <laughs> คือมันมันโดนคุมแต่ไม่ชนเนี่ย ค่อนข้างมีสัญญาณบวกได้เลย เวลาเขาไหลอันนี้ใครเคยเจอ บี บี แล้วไหลไหลไหลเนี่ยคือมันจะมีทริคแก้อยู่นะครับก็ลองมาดูเนาะ อันนี้ก็ฝึกมือใหม่ง่ายเพื่อให้แบบ มีวินัยในการเทรดเริ่มต้นง่ายๆแล้วแต่ว่าเราเราโปรขนาดไหนนะนี่ผมพูดในแบบ step ถ้าง่ายของ เอ็น บี เรานะครับโดยโค้ชเอ็มเนาะนะ เดี๋ยวค่อยไปประยุกต์ต่อยอดใครชอบเรียนรู้อย่าลืมนะครับคลาสนะครับปั้นเทรดเดอร์สู่มือโปรเนาะนะครับก็แจ้งน้องแผนได้เลยนะนะครับเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆนะครับเรียนรู้ทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์ทุกสัปดาห์นะสอนโดยทีมโค้ชสถาบันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เอ็มเนาะมีโค้ชพี่ต้นโค้ชมาร์คนะครับหลายท่านนะครับเนาะ step เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ศูนย์เลยก็ได้นะครับจนแบบ เป็นมีเทคนิคนะครับแล้วก็ เข้าจังหวะด้วยตัวเองได้นั่นเองนะครับฝากไว้ด้วย ส่วนของผมก็ท่าง่ายเนาะ ที่ผมใช้ไลฟ์สดหรืออะไรอยู่แล้วทุกวันกับพี่ๆก็คือ อี เอ็ม เอ เส้นแดงหรือ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันแค่นั้น ที่เหลือก็ค่อยเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมเนาะนะครับทุกวันนี้มีแค่นี้แต่ผมพยายามหาจุดที่จะทำยังไงให้พี่ๆอ่ะ สามารถไปด้วยตัวเองได้เข้าใจด้วยตัวเองได้ง่ายนะฮะ ตอนนี้พี่เห็นอะไรครับ ถ้าเป็น บี บี อย่างเดียว ทุกคนทำอะไรครับตอนนี้ จะกด B แต่สังเกตผมไม่กด ต่อให้ชนเข้าใจความหมายไหมครับ รออะไรนี่รอนิดเดียวเดี๋ยวเจอกัน รู้จักไดเปล่าไดเปล่าไม่ต้องขนาดนั้นเลยถ้าไดเดี๋ยวจะหัวหัวทิ่มนะ ไดเวอร์จันนะเอ๊ะหรือว่าไดหมึกวะแฮ่นะ มันมีไดดิบไดเปล่าไดจริงไดแท้ไดปลอมไดหลอกนะไดเวอร์เจนเนี่ย ถ้าเรียนจนลึกอะนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมลืมแม่งหมดเลยขออภัยนะพี่ <laughs> จำยากเลย <laughs> ในมือผมยังมีอยู่นะสำหรับใครที่ดูจากจังหวะที่ผมให้วันนี้เนาะเมื่อช่วงสามโมงก็ยังมี ก็เหลือมือเดียวนั่นแหละ อันนี้ก็มาตั้งแต่ สิบห้าเค ถูกไหมตัวเนี้ย ยืนยืนตอนนั้นนะ เอ้ยไม่ถึงดิ เออประมาณนะฮะหรือเปล่า ของเดือนนี้เนาะแล้วก็ที่อยู่หน้าจอนี้ก็ของเดือนนี้นะครับจากร้อย ทุกจังหวะที่ ออกสัญญาณพี่ๆเนี่ยหรือเทรดสด ตอนนี้ขึ้น <laughs> แต่ซิ่งหน่อยเนาะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะของผม ซึ่งอันนี้ก็ของวันนี้ก็เนี่ยตามสัญญาณก็มีจังหวะเดียวเหมือนกันยังไม่เพิ่มเติมเลย นะครับแต่ว่าถ้าดูจาก ที่เรามีเอ่อถือเนาะนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะนะฮะ ใช้วิธี เปอร์เซ็นต์เนาะนะ ตัวตั้งตัวตั้งตอนนี้อย่าเพิ่งงัด อย่าเพิ่งงัดตอนนี้ใครใช้เทคนิคไหนอยู่อ่ะลองดูผมคือผมจะแชร์มุมมองหลายๆเทคนิคให้พี่เห็นแค่นั้นเองครับ เข้าใจความหมายไหม คือบางคนอยากจะโหงัดเหลือเกินงัดได้ไม่ผิด คือคือแต่ผมมองไม่ออกว่าเขาไปไกลขนาดไหน นะครับแล้วจะวางจุดยอมยังไงก่อน มันไม่มีความแน่นนะ นะครับ คือยังไม่ firm ผมพูดเสมอถ้าเอาชัวร์ยังไงขอ เทียนสองเล่ม ชัดๆเอาง่ายๆเทียนสองเล่มขอสีเดียวกันเลยจบ ชัวร์สุด สิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีก็ได้จบไม่ต้องรีบรอได้ดีสุดนะฮะ ช้าๆได้พาเล่มงาม ให้พี่พีถามครับถามก่อน อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบช่วยดูเนาะที่เหลือผมออกนะไม่มีอะไร กลับมา step พื้นฐานครับค่อยเรียนรู้เพิ่มเติมกันต่อนะครับอาทิตย์นี้มีเดี๋ยวมีสอนออนไลน์พรุ่งนี้ด้วยเนาะนะครับ ใน step ต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเวลาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนสดเจอผมก็พฤหัสศุกร์เนาะสัปดาห์นี้ที่กทมสถาบัน แล้วก็ เทคนิคมือใหม่เริ่มต้นเข้าร่วม เอ็น บี ของเราก็วันอาทิตย์นะครับช่วงบ่ายเจอกันมีเพื่อนพี่น้องญาติหรือใครอยากเข้ามาจอยกันก็ลองเขาเรียกว่าเรียนรู้โอกาสกันดูนะครับไม่พร้อมไม่ใช่ไม่ไม่ต้องอะไร บันเขียวได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับที่เหลือผมถอดออกนะฮะไม่มีอะไร เคลียร์นะอันนี้เผื่อใครใช้อยู่ก็เอาไว้ช่วยดูมุมมองกันพยายามหาเพิ่มจุดให้มันแน่นขึ้นฮะ เอาไว้เล่นถ้าสวยเนี่ยเทคนิคนี้เอาไว้เล่นกับตัวนะ swing trade สวย ข้อแรกคือ อาร์ อาร์ ดี นะครับจุดยอม จุดยอมน้อยหวังเป้าไปอะเป้าเดินทางเนี่ยค่อนข้างดี แต่จังหวะอาจจะไม่เยอะไงแต่เราต้องการชัวร์ไง <laughs> ต้องการแบบชัวร์ๆแล้ว แล้วฉันใจเย็นอ่ะฉันต้องไปทำนู่นนี่นั่นก็คือมันก็มี volume อ่ะให้มันแบบ อยู่ในจังหวะที่ไม่ต้องมานั่งลุ้นบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าพี่ชอบแบบซิ่งเลยจริงๆอ่ะผมบอกแล้วไม่ใช่จุดยอมก็ได้แต่ต้อง M เอ็ม เอ็ม มากกว่า เท่าไหร่ก็สอนไปแล้วเนาะนะครับ อันนี้ย้ำเลย คือผมผมจะทำให้ดูด้วย และจะสอนเพิ่มเพิ่มมือหรือว่าจังหวะแก้เพิ่มนะครับทางเดิมนะไม่มี hedging นะครับจำให้ดีเทคนิคทีมเราจะไม่มีการ hedging นอกจาก balance ไม่พอ <laughs> อันนั้นสำคัญนะมันมีสองมุมแค่นั้นเองนะ อ่ะทักทายก่อนครับพี่ๆรอบค่ำตอนนี้คอแห้งแล้วกัน ไม่มี volume เลยครับตอนนี้อีกสิบห้านาทีน่าจะต้องรอสองทุ่มให้เขาพูดอะไรสักหน่อยเนาะใน เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ สวัสดีพี่จิมมี่ครับสวัสดีพี่ดีมครับสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่นินสุวรรณครับพี่ ไม่ดีครับพี่นินอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าครับตอนนี้เนาะ รอรอหลังสองทุ่มนิดหนึ่งสักห้านาทีเดี๋ยวลองดูว่าข่าวมันจะ กระดุกกระดิกอะไรไหมแต่มองว่าเป็นแค่ เอ่อกล่องแบบ เค เอฟ ซี อ่ะ <laughs> รู้จักปะ ไม่เอาอะไรดีวะ อะไรที่มันเป็นสีเหลืองวะ
สี่เหลี่ยม
สีเหลือง <laughs> สวัสดีครับพี่สายชนสวัสดีพี่นียูนียูซันนะครับ ห้าสิบ ไม่ยังไม่ดีครับพี่ผมว่าพี่ดูเทียนดิ เล่มมาอย่างนี้นะครับให้เขา reject ครับ ถ้าเจอถ้าเป็นจมูกพินอคคิโอ เดี๋ยวเจอกัน รอก่อน นะครับอันนี้เขาถามผมมานะฮะ ตึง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 เดี๋ยวเจอกันเจอกันแน่นอน <laughs> บอกเลยไม่รู้แหละนะเราอะของทางถนัดผมอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ดื้อนะผมบอกถ้าผมไม่รีบไม่ดื้อนะแล้วแบบมีเวลา monitor monitor อยู่กับเขาหน่อยเนี่ย ในในแต่ละวันเนาะนะครับ ค่อนข้างยาก ดูจังหวะ target เดิมเนี่ยตอนนี้ก็ระยะทางเนี่ยนะครับทั้งหมด หนึ่งพัน กิโลแล้วนะฮะเนี่ยเข้าใจเนาะนะคุยกันสั้นๆนะ อันนี้เป็นสั้นๆนะนะครับ ค่ากาแฟ พอได้นะ ถึงเดียวเนี่ยอาจจะเผลอๆอาจจะมีจังหวะเดียวแต่ก็จบไง ห้าม overtrade นะครับอย่างที่บอกว่าไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่าอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อใคร ดูซ้ำๆก่อนดีกว่าครับสบายใจ ใครอยากรู้เทคนิคอยากรู้มุมมองนะครับยินดีต้อนรับครับเจอผมที่สถาบันได้นะครับ พร้อมพร้อมแชร์แบ่งปันฮะ สำคัญคือ เติบโตไปด้วยกันนะพี่นะ <laughs> ขอเรื่องเดียวฮะ สี่เก้าน้องๆผมบอกเลยเดี๋ยวรอสี่หนึ่งคือถ้าจุดสังเกตถ้าเขาเบรกเนี่ย อืมไม่พูดดีกว่าเอาไว้มาเรียนแล้วกันเก็บไว้บ้างพูดเยอะปวดหัว สองพันหกอีกบออาจารย์ น่าน่าสิไปอยู่ไอ หกศูนย์ต้องไปครับต้องไป ทำไมต้องไป trend frame ใหญ่ up อยู่ มันเพิ่งพักย่อแต่ย่อและลึกเกินเพิ่งเสียหรือทำลายโครงสร้างแน่นอนต้องมีการ rebound กับ test เพื่อย้ำหรือยืนยัน นะครับแต่ต้องคือมันจะช้าหรือเร็วที่จะไปตรงนั้นแต่ผมมองว่า ทำได้ครับ เพราะว่ายังเกิดกำเอ่อกำแพงที่อยู่รับอยู่ตรงเนี้ย จุดที่รออยู่ก็ยังค่อนข้างแรง นะครับ เห็นไหม ใครยังใช้เทคนิคเดิมๆมุมมองเดิมๆนะครับลองเปลี่ยนมุมมองเทคนิคดูลองมาดูถ้าง่ายผมพอ นะครับ สองเล่มเทียน <laughs> อย่าไปจำยากจำเย็นเนาะโอเคอันนี้ผมขอแชร์นี้นิดนึง พี่ๆกำแพงนี้แตกนะฮะเดี๋ยวไปรอกอวอร์ดโซนที่สองฮะสองพันหก สามสิบหก สามสิบแปดน่าจะหย่อนๆประมาณนี้ แต่มองว่าถ้าหลุดทำโครงสร้างใหม่ได้เนี่ยฝั่ง B เนี่ย เป็นช้อน retest ก่อนนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะ หลุดจุดเก่าจุดเดิมที่ไปถึงหรือเปล่าเนาะนะให้ช้อน retest ก่อน แล้วถ้าไม่หลุดไม่ทำลายนะครับ รับเก่าอาจจะเจอต้านใหม่แล้ว follow S ทุบย้ำลงมาอีกก็เป็นไปได้นะฮะแล้วแต่มุมมองนะ นะครับอันนี้ผมถอดข้างล่างออกก่อนนะจะได้ไม่งง